สวัสดีค่ะ เกือบบ่ได้กินพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามที่น่ารักของยายดวงทุกท่าน กินข้าว กินข้าวนำกันเด้อจ้า ป่นปูคือเก่า ซื้อปูร้านผัก เขาเจ้ามาขาย ปูนา มาจี่ป่น กินอาหารบ้านบ้าน
เปรี้ยวคักเลยไส้กรอก
แกงเห็ด แกงไม้ใส่เห็ดถ่าน ยังบ่เบิด ปูแดง ไส้กรอกไส้กรอกงัว
บ่ไหว เปรี้ยวแห้ง
หิวข้าวแรงหากะตื่น
แล้วป่น แล้วป่นกระปูแบบว่า เอาลูกเนี่ยมันจึงกัดกับป่นเข้ากันเลย ต้องใส่ใบขิงน้ำให้หอม ต้มกระปู
ผักแปะ
ใส่ใบขิง
ไข่เป็ด ไข่ลวก
ใส่เดี๋ยวมันจะแข็งกัน อ่อนเลยเอามา นี่ตัวที่มันแตกเลย
มันเหี่ยวหรือเปล่า
หืม ต้มได้ไหมฮะ
ลูกเนียน กินแล้วนอนหลับดี ดีต่อสุขภาพ อ้ายเอ้ยน้อง พม่าเพิ่นพากินเนาะ เอากินเพิ่นเพิ่นบอกว่ากินดี กินแล้วทำให้นอนหลับดีก็เลยกินเนาะ
เอาผักไปเยอะ นำเขามาจากภาคอีสานภาคนั้น ทั้งแม่ทั้งแม่ทั้งนู่นทั้งแม่ทั้งแม่สอด อืม
อันนี้ประเทศลาวไม่มี
ไม่มี
แซ่บ